ไตเติ้ล ทำอะไรอยู่ครับ
เด็ดผักบุ้ง
อ๋อ ไตเติ้ลจะผัดผักบุ้งหรือ อ๋อ ไหนขอดูหน่อยผักบุ้ง ไหนเอามาดูดิ อ๋อ จะผัดไฟแดงใส่หมูด้วยเนาะ
ใส่
ครับ เดี๋ยวไปดูไตเติ้ลผัดผักบุ้งนะครับ ไตเติ้ลเด็ดผักบุ้งเสร็จแล้ว
นี่ไง
เดี๋ยวผัดเป็นไหม เดี๋ยวจะสอนนะ
นี่ผักบุ้ง
ครับ เด็ดเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวไปผัดเนาะ ผัดไฟแดงเลยครับผม
ไปกัน
เรามาผัดผักบุ้งไฟแดงได้เลยนะครับ
เทน้ำมันตรง
เทน้ำมันเลยครับ
พ่อ
ตั้งไฟแล้วก็เทน้ำมันนะครับ เทลงไปเลย
ร้อน พอ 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 เดี๋ยวไปเอากระเทียมแป๊บ
ใส่น้ำมันนะครับ
นี่กระเทียม
พอน้ำมันร้อน เอากระเทียมใส่เลยครับ
เอาไม่ออก
แล้วก็เอาหมูใส่เลย
หมู เอา เดี๋ยว เอาไป
ไตเติ้ลเอาใส่เลยนะ เทใส่เลย เอาแล้ว
เอา
จากนั้นก็ผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ ผัดหมูกับกระเทียมให้สุกก่อน พอหมูสุกแล้วนะครับ ก็นำผักบุ้งลงเลยนะครับ เอาผักบุ้งลงเลย ลงหมดเลย ระวังร้อนนะ
เมื่อกี้กระเด็นเข้าตาอะ
ระวังร้อน แล้วก็ถือตรงนี้เลย ถือตรงนั้นแล้วก็ผักบุ้ง
กลัว
แล้วก็รอผักบุ้ง รอผักบุ้งสุกนิดหนึ่งเนาะ เอาไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวทำให้ดูก่อน พลิกเลย
เจ็บตา อร่อยแน่นอนเลย น้ำมันหอย อันนี้แหละ
พอผักบุ้งใกล้สุกแล้วนะ
ก็ใส่น้ำมันหอยไปเลย
ใส่น้ำมันหอยเลย รสดีอยู่ไหน
รสดีนี่ไง โอ้
ใส่รสดีไป
กี่ช้อนอ่ะ
ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อน โอเค ต่อไปก็ผัดเลย
ครับผัดเลยครับ
ผัดให้มันกลมกล่อมอร่อย
นี่ครับ พอได้ที่
น้ำใส่เลย
ก็ใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับ ใส่น้ำตรงนี้ โอเค
ได้ยัง
ตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะครับ
จานอ่ะ
ก็ปิดแก๊สได้เลย
อาจารย์ ปิดแก๊สแล้วก็เตรียมตัว
ตักใส่จานเลยนะครับ
ชิม
เดี๋ยวตักเอง
น้ำที่มันเต็มอันนี้เลยนะเอาน้ำด้วยไตเติ้ลชอบกินใบแล้วก็จิบน้ำ
นี่ครับก็เป็นอัน
เดี๋ยวไปเอาข้าวเหนียวมาก่อน
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
นี่น่ากินมาก
ไตเติ้ลถือดิ
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันร้อน
ถือข้างบนร้อนไหม
โอเคไม่ นี่นะ เราขอลงแป๊บนึง
นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผักบุ้ง
หอม กลิ่นหอม
ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ